ครับวันนี้พามาดู ต้นมาตัวลำไยคริสตัลนะครับ ที่ เป็นต้นแรกที่ผมปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ทดลองปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ต้นนี้ อายุ 3 ปี กว่าๆ3 ปี 3 เดือน นะครับ เป็นต้นที่ทดลองปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ก่อนที่จะไปลงที่สวนฉะเชิงเทราล็อตใหญ่ 400 กว่าต้นนะครับ ปลูกต้นนี้ไปประมาณก่อนที่จะไปลงที่ฉะเชิงเทราเนี่ยประมาณ 5-6 เดือน ต้นที่ฉะเชิงเทราเนี่ยที่ลงไปล็อตใหญ่ 400 กว่าต้น 2 ปี 6 เดือนออกดอกหัดเป็นดอกแล้วอันนี้ต้นนี้ 3 ปีกว่าๆยังไม่ออกดอก ผมให้ปุ๋ยให้น้ำเยอะไปมั้งก็เลย บ้าใบ ตอนหลัง เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วก็เลยทดลอง งดให้น้ำนะครับเหมือนกับแกล้งเขานะครับ ให้เขามีความรู้สึกว่าขาดแคลน นะครับ โดยวิธีการงดให้น้ำ ไปสัก 2-3 อาทิตย์แล้วใบเขาเริ่มเฉาๆก็เลยให้น้ำไป แล้วกลับมาให้น้ำแล้วก็งดให้น้ำไปเงี้ยประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ ก็สลับกันไปอย่างนี้เวลากลับมาให้น้ำก็อย่าให้น้ำเยอะปรากฏว่าผ่านไปเดือนกว่าๆนะครับ จากที่ใช้วิธีแกล้งเขา งดให้น้ำ สัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วให้น้ำน้อยๆสักครั้งหนึ่งเดือนกว่าๆปรากฏว่าออกดอก เนี่ยเป็นวิธีการแกล้งเขา ให้เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะตายหรือเปล่าอะไรเนี่ยพอ มีความรู้สึกว่าจะตายก็เหมือนกับเร่งออกลูกออกหลานเพื่อ ดำรงเผ่าพันธุ์ นะครับ ตอนนี้ก็ ออกดอกมาได้สักประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ช่อนี้ ดอกสวยแต่ว่าติดลูก ไม่กี่ลูกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นการออกครั้งแรกนะครับ อันนี้ถ่ายสวนตะวันไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า แล้วก็บนโน้นนะบนยอดโน้นนะครับ บนยอดโน้นก็ ติดหลายลูกอยู่ น่าจะได้สัก 20 ลูกนะครับ จากการแกล้ง นะครับ ก็เรียกว่าแกล้งต้นไม้ งดให้น้ำ ปรากฏว่าออกดอกเป็นการออกดอกครั้งแรกก็โอเคอ่ะ ก็เป็นเทคนิค เหมือนที่เขาทำกันกับสวนทุเรียนก็เลยเอามาปรับใช้ดู ปรากฏว่าได้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาวิธีการ ที่ทดลองเนี่ย มาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดู เพื่อคนที่สนใจหรือคนที่ปลูก ต้นมาตัวหรือลำไยคริสตัลอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ออกดอกสักที3 ปี 4 ปีก็อาจจะใช้วิธีการนี้นะครับ งดให้น้ำ แกล้งเขาให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะตายเขาก็เลย เร่งจะดำรงเผ่าพันธุ์ออกลูกออกหลานนะครับ เนี่ยอันวิธีนี้ได้ผล พอเขาเริ่ม ติดลูก นะครับติดลูก ขนาด ลูกเขาประมาณ สัก เท่ากับ มะเขือพวงนะครับแล้วก็กลับมาอัดน้ำอีกทีหนึ่งให้ปุ๋ยให้น้ำ นะครับต้นนี้ผมก็เน้นให้ปุ๋ยคอกเหมือนกันนะครับทั้งปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้วัวเป็นระยะระยะ นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยเคมีบ้างนิดหน่อย นะครับ ก็มาแชร์สู่เพื่อนๆเป็นประสบการณ์ที่ ปลูกไปเรียนรู้ไปนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า learning by doing นะครับ ทดลองด้วยการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนะครับ ก็ขอความอนุเคราะห์เพื่อนๆช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ